เฮ้สวัสดีสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับพ่อกับเราวัฒน์ ศิวดลคนเก่าคนโกคนตากต่อแต่เหมือนเดิมขณะนี้ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ในช่องวัฒน์ ศิวดล ลําเพลินอ๋อ
เฮ้ย
เฮ้พี่เฉียวอย่าไปใจขาดพี่น้องครับวันนี้เรามีภารกิจน่ารักน่ารักแอบเซอร์ไพรส์
น้องๆ
น้องแบม
อืม
น้องเอิญน้องชูใจวันนี้เราจะมีรางวัลไปให้น้องเล่นนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำกติการ่วมกันจับอันสั้นอันยาวอันอันนี้คือยาวสุดเนาะ
อ่า
อันนี้อันนี้คือสั้นสุด
อันกลาง มันมีสามอันไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ สามอันอันนี้อันกลาง
เออ พับก่อนพับ
แต่จะจะม้วนให้มันเหมือนกันนั่นแหละ
เออ
ใครได้อันอันสั้นสุดจะได้ตุ้มหูอันใหญ่สุด
โอเค
ภารกิจคือซื้อตุ้มหูมาให้น้องพลครูสามคนใครได้อันสั้นสุดจะได้ตุ้มหูอันใหญ่สุด
อ่า
ใครที่ได้ใหญ่สุดจะได้ตุ้มหูอันเล็กสุด
เล็กสุด
ใครได้อันกลางก็จะได้ตุ้มหูอันกลาง
อันกลางไปโอเค
ซึ่งมันจะมีสามขนาดเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ
วันนี้เป็นของผู้หญิงใช่ไหม
วันนี้ของผู้หญิงเพราะว่าของมานะกับ
แล้ว อืม
เออเหลือน้อง
เดี๋ยว อี พี หน้า
อีพีหน้าชื่อน้องอะไรน้องต้นน้ำยังไม่ได้ของจากพี่วัดเลย
อืม โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีพีหน้าอีพีหน้าตอนนี้มีสามอันนะครับ
โอเค อ่ะ ทวนใหม่กติกาก็คือ ใครที่ได้อันใหญ่
อัน อันใหญ่สุดจะได้อันเล็ก
อ่า
อันกลางจะได้อันกลางอันเล็กสุดจะได้อันใหญ่
โอเค
ไปไปตุ้มหูเรามีสามคู่
รถนะคะ ร้อนจัง อุ๊ย มึงระวังร่วง
โอ้ไปแล้วทำไมแกเก่าเย่
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้
ตุ้มหูอยู่กล้องไหนก่อน
นี่ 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 ใสๆนี่ โอเค ล็อกรถยัง
อันนี้อ่าเราจะมาให้ดูก่อนว่า
ไปร่มๆไหม แดดจังอีดอก
อันมันจะมีสามอันเนาะ
แดดมานี่ก่อน
ถ้าอันไหนอันเล็กอันไหนอันใหญ่
เอาพิจารณาตามใบตามผ้าไตร อันนี้อันใหญ่เอา อันนี้อันใหญ่เพราะมันมีอันนี้ อันนี้อันใหญ่ อันนี้ อันนี้อันกลาง อันนี้อันเล็ก
โอเคใหญ่กลางเล็ก
ใช่ ใหญ่กลาง อ่ะ โอเค
เอาตามนั้นนะพี่น้อง
เอาถุงมานี่ก่อน เดี๋ยวบอก มึงถือไอ้นั้นให้น้องจับ
อย่าเพิ่งให้น้องเห็นสิ
เออ ก็เอาไว้ก่อนสิ ให้เลือก ให้เลือกกระดาษ
ใครจะต้องโชคดีต่อไป
เป็นสีขาว
ใครเอ่ย
อะไรครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรนะไฮโล
ดูหน้าหน่อย
นายยื้อ
มา วันนี้พี่มีของมาให้
ว้าจังมาน่ะว้า
อ้าวบอ มีของมาให้จริงให้จับฉลาก
อ๋อ
ให้จับฉลาก อ่าเลือกเอาอันใดอันหนึ่ง
โอ้มาเลย
เกยมาแล้วก็เกยมาแล้วก็เกย รับตาตัว โอเค อันนี้คืออัน
หยิบก่อนให้หยิบก่อนให้สองคนเลยใช่ไหม
ไม่ไม่อันอันนี้มันก็ไม่ใช่
อ๋อคน โอเค
อันนี้คืออันยาวอันใหญ่สุด
โอเค
คนที่ได้อันใหญ่สุด เราจะได้อันเล็กสุด
อันเล็ก
แต่เล็กก็ไม่เล็กนะ มันมี
สีดำ สีดำ
วิ
อันเล็กคือสีดำ
อันเนี้ยซื้อมาให้
ขอบคุณ
ต้มหูไงแบบใส่กับชุดเพชรอะไรเงี้ย
เอาไป
จ้าเอาไปเลยลูก
พี่มาขอบคุณ
ใส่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 มันน่ารักดี
<chuckles> ไปต่อ
วิสวย
<chuckles> ค่ะ
ไม่ได้ใส่ของให้มันมา
ใส่เด้อมันหมานเด้อ
วีผู้แพงนะคะ
สามร้อยเก้าสิบบาท
ว่าแพงดอก
แพงแท้
เออซื้อให้
พี่เป้าแก้มพาลูกพ่อมาถ่ายคลิปพี่วัด
ฮ่าฮ่า
ของมา
ซื้อมาฝากเห็นงามดี
อ๋อตุ้มหู
ใช่
แก้มพาลูกของมาถ่ายคลิปค่ะ
น่ารัก
โอ้ยอยากนอน
ใส่เด้อใส่ให้เห็นด้วยตอนเย็นนี้
เธอ จะไปนอนหลับอยู่ในห้าง
โอเค thank you
นู่น ไอ้ไอ้นั่นอยู่กับพี่พี่เอ่อพี่แบม
เหลือของชูใจกับ
ของพี่แบม
แบมหรือชื่ออะไร
พี่แบม
แบบนั่นแหละ
เออนั่นแหละ ไป
ชุดชมพูไม่ใช่
ครับ
อาบน้ำไม่อาบน้ำ
ดึงดึงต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 ึงดึงไปใส่นอมาไปได้ยัง
สวัสดีครับ
เป็นลูกศิษย์ที่วัดเลย
อืมมันเที่ยว
ไปไหม
ไปอยู่ด้วยกันเลยเราอยู่ฟังไหนเนาะปลาหลวงพ่อจ๊ะ
สวัสดีวัดศิวดลคนน่ารัก
สวัสดีครับ
อุ้ย
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แบมกับชูใจอยู่ไหนเอ่ย
มา แบมกับชูใจ เห็นแต่แบมแวบๆเมื่อกี้นี่ชูใจยังไม่เห็นนั่นไงแบม
ไหน
นั่นไง
แบมมานี่ลูกสวัสดีครับ ได้อะไรมาฝากหลอดเก็บของน้ำเด็กหน่อยครับยอยอจะมากินด้วยโอเค
สวัสดีครับ
รอบหน้าเดี๋ยวค่อยเป็นของน้องผู้ชาย รอบนี้เอาของน้องก่อน
น้องผู้หญิงก่อน
มานี่พี่มีอะไรจะให้หลับตาจับกึ่ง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 อันนี้คืออันกลาง
โอเค
อันกลาง
อันกลางก็ต้องได้อันกลาง
อันกลางก็ต้องได้อันกลาง อันกลางก็ต้องได้อันกลาง
จำได้ปะล่ะ
อ่ะอันนี้อันกลางนี่เนาะ
ใช่
อันนี้อันกลาง <laughs> ไซเดอร์ตอนแรกเด้อ เก๋ๆดีตอนแรกว่าจะตั้งใจว่าจะซื้ออันเป็นสีม่วง มาให้เลยวันนี้ก็ เอ้ยมันใส่ได้กับชุดเดียวเลยแบบว่าแบบนี้มันยังใส่ใส่ได้กับทุกสีทุกชุด หลากหลาย ใส่เด้อสวยว่าถูกใจป่ะ แล้วแต่จะจับได้นะเพราะสามอันมั่วคู่กัน โอเค ได้อันนั้นได้อันนึงอันนี้ก็จับได้แล้ว
สวัสดีครับ
อยากได้เหรอ อยากได้สวัสดีค่ะนี่คนนี้ไม่ต้องจับเลยเหลืออันเดียวอันสุดท้าย
ไม่ต้องจับ
ซื้อมาให้ นี่ชวนใจไม่ได้เลือกเลย น่ารัก ของคุณเอกก็มี
ป้าก็สวยแท้
ของครูเหรอ เออ คุณเอกไม่ได้จับเลย
มันคือเบาแท้
ไอโซ่ไปตัดใจแนวอื่น
บลูทูธหรือเปล่าครับบลูทูธ
มามีเออไปตัดใจแนวอื่น
ของบลูทูธ ของบลูทูธเย้ย
ครับ มันน่ารักดีมันเป็นแต่สวยๆกินแล้วเดี๋ยวของนี่บอกอันนี้ก็ได้ดูแล้วเดี๋ยวต้นน้ำยังซื้อต้นน้ำอ่า
เอาไปจ้ะ
เห็นคืออย่ามาฝากผมเลย
เดี๋ยวอยู่กับต้มหู
โคตร
เอาแบบยาว
เอาอีกดีกว่า
เราเป็นผู้ชายเราบอก
อันนี้ว่าต้อง ต้องเป็นอัน แนวสวนดังอะจูงไปเลย
โอ้ยแบบ มันจะบอกคือพวกกูปล่อยสิ
นกยุง คือนกยุงอะไร บริตมมาตุน ได้ของมาฝากน้องๆ ได้อะไรอะไรมาฝาก
วันนี้มีมาฝาก
ทางหนูอะไรวะส้มนี่ ออกมานี่แท้มาเบิ่งดู นางเอกเอ็มวีพูดต่อไปได้นี่ ไหน
พี่ว่าผมหมดกี่พันเนี่ย
เอาเวลาเด็ดมามา
เอาเพื่อนแถมอันนี้พี่พี่อัน เบิร์ดตั้งหลาย
แฟนครับบอก
เป็นขับอะไรครับ เบิดเป็นพันหรือซื้อในบำรุง
ได้ยัง อันนี้ยัง
ครีม
เบิดตัวใด เออซื้อแนวใส่ดอก
สองพันสาม
สองพันเจ็ด ครับ พี่ฮอดดี้ ผมเพิ่งมาหอดเลยครับยังไม่รู้เลยใครรู้บ้างพี่ฮอดดี้อยู่ที่ไหน
ผมจะไปเตรียมของแล้วนะเนี่ย
รถพี่ไปใส่
รถมันมาแล้วเป็นบอก
ฮะ
ยังไม่เห็น เออเงินตกครับเงินเมื่อวาน
อ่า เสื้อผ้าแห้งเนาะเบิ่งเนี่ยอ๋อ
อุ้ย แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
มายังไง ก็มาบอกนี่
เอาอีบอกอย่าง
บริษัทซีเซอร์ไปบอก
อาจารย์ซีเซอร์ไพรส์แบบปิดกระเป๋าอ่อนอยู่
ยังไม่ได้ดูอะไรเลยมันมาเตือนอย่างเตือน
ที่ลาน
ไม่ขึ้นเลย
พี่ทอด ถ่ายคลิปใช่ไหม
โอ้หัวกระเด้งเบิ่งเบิ่ง มันบ่เด้งเลย
ที่ล่ะ
อืม ครับ
จะมาบอกกับบ่เบิ้งหรอกก็เฮ็ดบ่ทัน
บ่มันบ่เด้ง ได้ยินเสียงเด้งบ่สั่นบ่เปิดปุ๊บจะค่อยตรึง
แม่มาที่ทักอยู่กับที่ทักมันแต่ว่าเอออีว่าบ่ทัก
อันนี้ก็หิวข้าวเดี๋ยวจะพา
ซื้อ เค เอฟ ซี
เอาเหรอ
ไป แม่หิ้วของนะ
ว่าบอกไปหิวซอย
เอ้าเขาคิดว่า
พระเจ้านัดหาโมง
อ๋อ
ข้างหน้ามีอย่างขายบอเดี๋ยวจะพาเต็งหนึ่งซื้อของอยาก
จะมีอยู่
เอาเดี๋ยวขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อของด้วย เสื้อผ้าแห้ง ขอบคุณมาลัยออนไลน์ด้วยนะครับขอบคุณป้าออนด้วยนะ ขอบคุณแม่สำเนียงที่มาหาได้ได้กิน
ไปซื้อเค เอฟ ซี ก่อน
ประกันรถ
เซอร์ไพรส์น้องๆ แล้วก็โดนเซอร์ไพรส์กลับ
เออแล้วก็โดนเซอร์ไพรส์กลับอีกด้วย วันนี้ก็มันมันอาจจะเป็นราคาที่ไม่แพงมากนะครับ แต่แบบ เห็นสวยแล้วมันคิดฮอดน้องๆไหมน้องอาจจะมีแล้วแหละ แต่ว่าเราอาจเออเผื่อเผื่อ
หยิบยื่นโอกาส
เผื่อมีโอกาสได้ใส่ของเราบ้างอะไรเงี้ยอยากให้น้องใส่เสื้อจำให้น้อง
เจอท่านดีอยู่ ไปซื้อ เค เอฟ ซี
ผู้ชายมันเครื่องประดับผู้ชายบอก โอเคแม่ ของประดับผู้ชายมันมันมันไม่มีอะไรมันก็สูท สร้อยน้ำร้อนก็เห็นน้องมีกันหมดแล้วเดี๋ยวไม่แน่หรอกเดี๋ยวเผื่อมีเออเรื่องอันนี้นะ ค่อยว่ากัน นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าสมมติว่า เนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยถ้าสมมติว่าถูกเลขแบบ หลายๆเนี่ย สัญญาเลยว่าจะซื้อสูทให้น้องคนละชุด ขอให้ถูกสามตัวตรงถูกลอตเตอรี่แล้ววันที่หนึ่งยังสินะ ซื้อชุดให้น้องๆเลย สัญญาแล้วให้มันถูกอีหลีมันถือแบบถือหลายๆถือคักๆเอาพี่น้องมันก็แค่เสียงดวงเด้ออย่าไปอย่างมากไม่นะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามช่องนี้ขอบคุณที่เอ็นดูบักลาบาทขอบคุณที่แก๊งปลาลูกคอก ตอนนี้จาก เก้าหมื่น subscribe แล้วนะครับ ดันมือนี่ให้มันหอดเก้าหมื่นเนี่ยแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยกว่าแล้ว วันนี้ขอให้เป็น หนึ่งหมื่นเอ้ย เก้าหมื่น subscribe แล้วขอหนึ่งแสน subscribe ก่อนสงกรานต์นะพี่น้องเด้อฝากเด้อ บ๊ายบาย